สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบผม LenG นะครับ กับ FIFA สิบห้า อ่า กับการแข่งขัน A-League นะครับ ก็วันนี้เป็นอ่า คู่ของเมลเบิร์นนะครับ เมลเบิร์น ซิตี้อ่า
Welcome to E A Sports live coverage of the Hyundai A-League.
กับ อดิเลดยูไนเต็ดนะครับ ใน A-League อ่า
So without further ado, we're off to the stadium.
The line-up for the home side.
เป็นราย ชื่อผู้เล่นของทางเมลเบิร์นซิตี้นะครับ อ่า มีกี่คนนะครับ มันอ่านว่าเมลเบิร์นเนาะอ่านไม่ผิด อันนี้ตำแหน่งเนาะ ก็เป็นเสื้อขาวนะครับ ส่วนทางอดิเลดยูไนเต็ดก็จะเป็นเสื้อแดง อ่า มันแดงแปรดทั้งทีมเลยนะครับ เดี๋ยว มาดูกันว่าวันนี้
The referee here is Josh Brithwell.
เอ่อ ใครจะชนะนะครับ ทางอดิเลดได้เขี่ยบอลก่อน
Well, we're underway here.
เป็นคนเปิดเกมนะ อ่า เดี๋ยวเราจะแย่งนะผมมาทำอะไรกันมาสี่ห้าคนไม่ไปแย่งลูก อ้าว โอ้โห เฮ้ย โอ้โห อดิเลดวิ่งเร็วมากครับ
Goodwin.
เอ่อ เมลเบิร์นซิตี้นี่ตามไม่ทันนะครับ ยังครับ ยังปุ๊บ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 
Here's the cross.
อ่า อือหือ เฮ้ย โอ้โห ตัดบอลไปไปแล้วนะครับ แต่มันยังไม่หลุดนะครับ ยังอยู่ในแถวที่จะยิงได้นะครับ มาแล้วครับ
Oh, in goes the cross. And that cross is
อื ม อื มใครได้ลูก
coped with by the defender.
ใครได้ลูก ไปครับ ไปเลยครับ เมลเบิร์นซิตี้เรารู้สึกจะ เอ่อ ฟอร์มไม่ค่อยสู้เขาไม่ได้นะ เขาเร็วกว่านะ สังเกต
That's a decent challenge by the opponent.
ต้องยอมรับจริงทางอดิเลกนี่เขาแบบเหมือนฟอร์มจะดีกว่านะ
Hoffman. Eric Paartalu.
การเล่นเขาไวมาก อืม เดี๋ยวดูจะทำคะแนนได้มั่งไหม เตะไป แล้วโอ้โห
He's had a crack.
จะ กระโดดรับทำไม
Well, he's missed it, hasn't he?
ครับ
What a good chance that was for him.
ก็คือลูกนี้ไม่เข้านะครับ ไม่เข้ามุมเลยครับ มันไม่ตรงกรอบนะครับ เตะ เตะ เตะจับ ฉลับไปเยอะนะ ไม่เป็นไรครับ เราเตะคู่ก่อนสักลูกนึง เดี๋ยวมาดูลูกที่สอง อ่า มาแล้วเปิดเกมแล้ว ยังไงต่อครับ เฮ้ย โอ้โห วิ่งเลยลูกกัน ไม่ไหวละ เฮ้ย แม่งปล่อยลูกหนี โอ้โห มีการปล่อยลูกหลอกนะครับ เลี้ยงจังเลยครับ เลี้ยงเก่งนะเนี่ย อ้าว หลุดไหม อ้าว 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 ยัง ยังไม่ได้ เรียบร้อยครับ อ้าว เตะกลับมาให้เพื่อนก่อน โอ้โห เล็ก อ้าว โอ้โห ยิงง้างกันล้มนะ ตัดบอลไปกันมานะครับ เดี๋ยวตัดบอลกันเองนะครับ เกมนี้
Now Williams.
ดึงกลับก่อนนะครับ กลับส่งเพื่อน ปั่นมา มา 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 โอ้โห เฮ้ย แต่ยัง ยัง ยังได้อยู่ครับ โอ้โห โอ้โห ยังไงวะ โอ้โห ยังครับ เฮ้ย ยังยังเว้ย ยังลุ้นกันแบบ
Eric Paartalu.
โอ้โห จริงๆครับ แม่งไม่ไหว แม่งมาเยอะละ กองหลังมันมาแบบ ชิบหายทั้งนี้ครับ ประเด็นเลยแหละ โอ้โห นะ นะ เล่นกันอย่างนี้นะ เล่นกันแบบไม่ให้ไปไหนกันเลยนะครับ
Could be dangerous.
อ้าวหลุดแล้วครับลูกนี้หลุดไหม โอ้โหยังครับ หาย
Well, it was easy on the eye,
โอ้ จับลูกเตะ ไม่ทัน
but in the end, pretty easy to defend against.
ให้ได้อย่างนี้เลยครับอ้าววิ่งชนเขาอีกแทนที่จะวิ่งเอาลูกนะครับเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยโหมาครับมาครับเรียบร้อยครับ เตะเพื่อนเลย อ่ะ
Aaron Moy.
เล่นกันเร็วครับลูกนี้ เกมนี้มันรู้สึกยังไงยังไงนะครับ มาแล้วเพื่อนได้ได้แล้วโอ้ โห
Possession's gone now when they had it for a while.
จังหวะนี้โดนประกบสองไม่รอดครับ
And it's going to be his throw here.
อ่า ทางเมลเบิร์ตก็ได้ลูกนะครับ ดีเลเตะออกไป โอ้ยขาวกับแดงครับ
Patrick Kisnorbo.
ลายตากันเหลือเกินนั่นไง <laughs> ว่าแม่งตัดบอลอย่างนี้เลย เอ้ยใครได้โอ้โหวิ่งเลยวิ่งเลย ตัดบอลตัดบอลยังอย่าให้อย่าให้เปิดมุมวิ่ง วิ่งหงอยนะของเพื่อน นี่ครับ เรียบร้อยเรียบร้อยครับ
Makes the challenge here.
ขึ้นยาวเลยเพื่อนขึ้นเลย ไปอ่าส่งมานี่ครับ
Now Williams.
เอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้โหโดนแย่งไปเฉยเลย ไปได้นิดเดียวก็โดนแย่งนะครับ
Carrying the ball forward.
ใส่แล้วครับสปีดมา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 ไม่ให้กาดไม่ให้ครับ
Goodwin.
เฮ้ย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 ใคร ได้
That's how to tackle.
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เตะให้เพื่อนก่อน ดึงกลับดึงกลับดึงกลับ อ่าไปครับขึ้นนะเพื่อนขึ้นเลยเพื่อน เพื่อนกลับครับ
There's a decision to be made by the goalkeeper, and he made the right decision, Alan.
โอ้โห โกมา แย่ง ลูกไปก่อนครับ โกแม่งรับลูกแบบเมื่อกี้ได้แล้วเกือบนิด
He did. I mean, he was committed. He made sure he didn't give the foul away.
เดียว โอ้ย ใส่งับลูกกี้รุ่นกันอ้าวเข้าขาพอดีนี่ก็หนุกสิครับ เฮ้ยโอ้โหจะเตะไม่ได้เตะอีกแล้ว ใส่เราต้องหวดกันแบบ ระยะไกลครับ
Touch off the player and out. They're on the move now.
ทางเมลเบิร์นรู้สึกจะไม่สู้ดีเลยครับเนี่ย โอ้โหโดนแย่งมันได้
Goodwin.
จังหวะมันไม่ได้จริงๆมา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 ครับส่งตัววิ่งครับนักวิ่งแย่งบอลครับเตะให้เพื่อน
Aaron Moy.
อ่ายังครับยังยังอยู่กับเรา
Eric Paartalu.
ไปต่อไปเพื่อน
Well, they're in a good position here.
เฮ้ยไปต่อเพื่อน อื
And here's the shot.
มสไลด์
Oh, the keeper got a touch to it to make the save.
ไปติด โกเร็วโอ้โหไม่มีใครนี่ครับ โกรับไม่ได้เมื่อกี้ไม่มีใครซ้ำนะครับน่าเสียดายมาก
That's gone out for a throw-in.
เอาเร็วๆเพื่อน มามาไม่เบิร์ดแล้วว้าดึงลูกกลับก่อนอ่ะก็ เตะทรงครับ
It's with Duff.
ขึ้นเลย
And here's the shot.
เตะไปแล้ว
Very good save and a very clean one as well.
เบานี่เป่ง เลย
The ball didn't bounce off him.
ลุ้นชิบหายครับ ยิ่งเล่นไปแมตช์ยิ่งเยอะยิ่งเหนื่อย รู้สึกจะแข็งมากแต่ละทีม ไม่เจอทีมอ่อนเลยนะ เนี่ย
That's a real tussle for the ball there.
เล่นกันอย่างนี้นะครับ
Aaron Mooy.
อ้าว เฮ้ย จะเตะก็ไม่เตะอะไรวะ โดนแย่งจ้ะ
Well, this attack got a bit of menace to it. And here's the cross.
อือหือเตะส่งมุมนอกออกมุมนอกปล่อยลูกออกไปอ่ะ ก็เหลืออีกอ่าสักสองสามนาทีนะครับ
Aaron Moy.
ถ้าไม่มีต่ออ่าเวลงเวลาอะไรก็จะจบครึ่งแรกแล้วนะครับอ่าก็ไม่ต้องสนใจเวลาครับ
Eric Paartalu.
บุกแม่งเลย
Now Duff. Good link up. Flag went up straight away.
โอ้โห ล้ำหน้าครับ
Referee blew offside.
ชิบหาย แต่ทางเมลเบิร์นของเราล้ำหน้านะครับ ก็เออต่อให้ตึงนาทีไงก็ทำคะแนนไม่น่าจะได้ ต้องกันไว้แต่อะไรเกิดขึ้นได้ครับ กันไม่ดีแม่งโดนตัดบอลง้างทิ้งเลยครับ ถ่วงเวลาครับ อ้าว ชิบหาย โอเคครับ เยี่ยม
So it's half-time and we're still waiting for that first goal. Very disappointing so far. A lot of expectation going into this game, Alan.
ก็จบครึ่งแรกนะ ครับยังเสมอ กันศูนย์ศูนย์นะ ครับสำหรับ
Well, there was, and uh, to say it's been a disappointment is uh,
เกมของเมลเบิร์นกับอดิ เลดยูไนเต็ดนะครับ
is understating it.
เดี๋ยวดู ทางเมลเบิร์นซิตี้จะทำ
It's uh, it's been shocking in many ways.
ไงอืม
So we've reached half-time and the game is scoreless.
ก็นะครับศูนย์ศูนย์นะครับ
Let's take a look at the highlights from that first half, and then we'll be straight back to your commentary team for the rest of the game.
ดูไฮ ไลท์ครึ่งแรกกัน ครับก็ทางเราเอ่อเปิดเกมยิงมากกว่านะครับ แต่ไม่เข้าสักลูกครับอย่างที่เห็นครับ เตะเบาย่อง <laughs> มาจบไฮไลท์แค่นี้ไว้ โอเคครับ ก็ศูนย์ศูนย์นะสำหรับเกมนี้ ก็ไม่ค่อยเหนื่อยกันมากครับ เหมือนไม่ค่อยจะฟิตเลย โอเค ลุยต่อเลยครับ
Kick off for the second half after a pretty cautious, economical first period.
ดึงกลับก่อนครับ แม่งเยอะเกิน ดึงกลับเลี้ยงหนี เลยครับเลี้ยงหนีเลี้ยงหนีมาไม่รอดครับ
Yeah, that's one way of putting it.
เลี้ยงซ้าย
Instantly forgettable would be another.
เลี้ยง ขวา เตะ เพื่อน
Let's hope for better.
อึ๊บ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 ดึงก่อน โอ้โห แม่งประกบหน้า ไม่นี่ ส่งเพื่อนก่อน
Eric Paartalu.
อืมโหยเพื่อนคนนึง
Williams.
ส่งมานี่ปั๊บ
Brilliant opening.
ไปไอ้ห่าเอ้ย
It's judgment and movement by the goalkeeper.
ง้างไม่ทันโกแม่งมาดันลูก
Well, his starting position was very good, and he showed a nice bit of pace to get out there.
ก่อน โอ้ โหลูกนี้หลุด แล้วด้วย เซ็งอะครับ ต้องเซ็งครับ ลูกนี้ ประกบครับ ประกบพี่ไล่ได้ละ ได้แล้วเตะเพื่อน
Aaron Mooy.
เตะอ่าไปครับ
Eric Paartalu.
ยาว อ้าว ดันโดนแย่งไปง่ายๆเลยนะนี่ครับ
And the referee says
ฟาวครับ โอ้โห โดนคือสกัด
that's a free kick.
ก็คือไปสกัดเขานะ ก็เลยโดนฟรีคิกไป อ่า ตั้งหน้ากับกำแพงกำแพงครับ กี่คนมาสามนะครับ ตัวกูอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อ ไอ้นี่ตัวนี้แม่งไม่ขึ้น เอาเตะสิครับ เอาเตะสิครับ อ่าเล่นแบบหนึ่งสองครับไอ้เพื่อนเขี่ยมาเตะ
He's coming forward
เฮ้ย
with some danger.
อ่ะหลุดเฮียหลุดยาวเอ้าเฮียแล้วไง
Just mistimed the pass, it seems, because the flag has gone up for, for offside, Alan.
โอ้ ล้ำหน้าไปก่อนครับ โชคดีครับอ่า โอ้บอกแม่งเล่นเสียวกันแล้ว
Yeah, and fair play to that defence. They were all in touch with each other. It was a good line that they held.
ดึงกลับครับให้เพื่อนโอ้โหชิบหายเตะทิ้งเลย อ้าว
Oh, he's taken it away there with a very good tackle.
เล่นสไลด์กันหน้าประตูอย่างนี้ งานงานเข้าแล้วงานยาวแล้ว โอ้โหออกใช่ปะไม่ออกเว้ย เตะ เตะทิ้งครับ
And in he goes with the tackle.
ไม่ทิ้งเว้ยได้โอ้โห ยังได้เว้ย มาแล้ว มาแล้ว
He might be through. Look at the space he's got. Got to be. And he's taken the chance beautifully.
เรียบร้ อย ตัวต่อตัวกับโกนะครับเรียบร้อยหนึ่งศูนย์นะครับ เตะจนได้ครับ สไลด์กันขนาดนี้ไม่เจ็บไงวะ ก็ทางเมลเบิร์นซิตี้ขึ้นนำก่อนนะครับหนึ่งศูนย์จากการยิงของเบอร์เบอร์อะไรอะ ไม่เห็นเสื้อ เห็นแต่ด้านหน้าไม่เห็นด้านหลัง ก็รู้สึกตัวละครตัวนี้จะทำคะแนนในการแข่งขันเอลิท นี้มาหลายลูกเหมือน
He won't hit many better than that today.
กันนะครับ หรือมันทำฟาวล์บ่อยว่าเลยจำหน้า
Real velocity with that one into the bottom right.
มันได้ นี่ครับ ยิงเข้าไปนะครับเบอร์สิบห้านะครับอ๋อทำมาสองประตูนี่เป็นตัวที่สองเขาในเอลิทนะครับของเกมนี้ อ่า
And the score is one nil.
ไม่ต้องเสีย เวลามากมาต่อเลย นี่ตัดตัดให้ไหมได้ครับ
There's going to be a substitution.
ให้เพื่อนครับ โอ้ยจะไปขี่
It's for the away team.
คออีก ชิบหายเดี๋ยวไม่เดี๋ยวฟาวอีก ไปเพื่อน
Eric Paartalu.
ยาวเลยเพื่อนยาวเลยเพื่อนเอาแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
It's a chance!
โอ้โหลุงนี่แต่เองดีกว่า
Now that's a throw.
เสกออกแล้วอีกชิบหาย
Just looking at the tactics of this match,
ออกใครวะ เปลี่ยนเบอร์ครับออกลองยิงด้วย
maybe this substitution will hold the key. Could be dangerous.
โอ้เปลี่ยนผู้เล่นแล้วนะ แย่งไม่ได้ชิบหาย ชิบหาย
In with a chance,
โอ้ โหมึงเล่นอะไรกันเนี่ย
and they celebrate an equaliser here.
อยากจะร้องไห้เล่นอะไรกันวะเนี่ยหน้าโกเนี่ยมึงเล่นอะไรกันครับ โกบน
And the keeper, well, he makes a decent effort at it, but because it's hit first time,
คือแบบ อะไร อ่ะแล้วอะไรอ่ะดู สิครับ
because it's hit with power, he can't get there.
โหลูกนี้สมน้ำ
And here is another angle on that goal.
หน้าจริงๆครับ สมน้ำหน้าตัวเองนะครับ คือมันเล่นอะไรกันหน้าโกเนี่ย โอ้
We're all level again. one one the score.
อ่าครับ ก็เสมอกันหนึ่งหนึ่งนะครับ เล่นแทบหมดอารมณ์เลย โอ้ เชื่อเลย เล่นอะไรกันอย่างนี้วะ
The winner of a slap-up meal in our Lucky Seat competition is seat G two two one. Congratulations, Hit Low.
Ah, that's a waste. Too close to the goalkeeper.
โกบอกไปไกลๆครับ ไปแลกกันไกลๆอ่า มาแล้ว มาแล้ว โอ้โห โดนสกัด
That's a very crisp challenge there. Williams. And the away team want to make a change. Well, here we've got the possession stats so far for you coming up on the screen.
เฮ้ยโอ้โหยัง
Well, nothing to split the two sides.
ตัดบอลไม่อยู่ครับ ตัดบอลไม่อยู่ จริง
When you're looking for somebody to pick out a hole, create the pass, create the goal.
เล่นกันหน้าโกเดี๋ยวก็เสียวแล้วเพื่อน เรียบร้อยแทงออกไป
Well, that'll be a throw.
Play has stopped for a substitution.
Well, we've got a substitution now.
อ่า
Is number seventeen.
อดิเลเปลี่ยนตัวอีกแล้ว ทางเราจะเปลี่ยนดีไหม แม่งได้ลูกครับ วิ่งครับ วิ่งกลับนะครับ ยังยังครับ เหมือนจะเลี้ยง เลี้ยง เลี้ยงให้ทรงตัวอยู่ดีก่อน <laughs> นั่นไง เรียบร้อย อยู่ตัวแล้วครับ เราอยู่แล้ว
Substitute coming up for the away team.
ชับวับวับ เอ้ยเพื่อน ไอ้ ไอ้ห่าเอ้ยแบบ โดนอย่างนี้ก็ฮาสิครับ อื้อหือ สไลด์ไม่ได้
Aaron Moy.
โอ้ยังครับ จังหวะไม่ดีพอ อ้าว งานงอกครับ
Got to try and keep it in play better than that.
อ่า เฮ้ย
I think the manager's brought him off
ใจเย็นครับใจเย็น
to allow him to get individual ovation for
เกมนี้ต้อง ใจเย็น อ่า เขาเปลี่ยนกันครบแล้วนะครับสาม
the moment that he provided with this goal. We can see it again. Damien Duff.
ไปเลยเพื่อน ไปเลยเพื่อน ไปไหนก็ไป ไป ไปโดนแย่งอีก โอ้ ส่งช้านะครับ ลุงกินนี่ส่งช้า น่าเสียดายนะ ประกบสาม ใครได้ ใครได้ ได้เว้ย ก็เวลาจนเจียนนะครับ จะหมดแล้ว
So many chances here, and even though there's only minutes to go, you still can't predict the outcome. Well, they've definitely... Here's the chance!
โอ้โห
And the
เขี่ยให้โกครับ เดี๋ยวผมจะหมดเวลาก็ขอเปลี่ยนแล้วหน่อยนะครับ อ่า โอเคครับ ตามนี้ อ่ะ เปลี่ยนมั่วครับ ไม่รู้ตัวไหนตัวไหนนะ
goalkeeper gets to it and keeps hold of the ball. Home team ready to make a change.
มาครับ คือเพื่อนได้ลงมาไม่กี่นาทีนะครับ อ้าว โห นึกว่าแย่งได้แล้ว
Attacking now. What a game we've got here. The score's still level. Five minutes left on the clock, plus, of course, added time.
ได้เล่น ไม่กี่นาทีเองนะครับสำหรับพวกมาครึ่งหลังเนี่ย โอ้โหคือลูกนี้จริงๆเลย ไม่รู้จะส่งให้ใคร อ่าได้ไป ยังได้อยู่ไปเลยเพื่อนขึ้นเลย ขึ้นเลยเออยังไว้ยังยังไม่ยังรอดอยู่ เอ้าชิบหาย ยังครับยัง ยังไม่ยอมนะครับ
Now Williams.
โอ้โห
Came in with a challenge.
จังหวะมันนี้จริงๆโอ้โหจังหวะยังอีกครับยังดื้อด้านกันนะครับ
There will be an extra four minutes.
ขอสักลูกไม่ได้ไงวะไม่อยากเสมอเว้ย โอ้โหดูมันทำดูมันทำกันได้ลงคอ
Well, the break is on. The support's there. They could actually get in and win the game here. Now Williams.
หลบสองหลบสามหลบสี่หลบห้าหลบหกโอ้โหมาแล้วฮะ คืออะไรเพื่อน
Chance for it.
โอ้โห
And another successful challenge.
ลูกแม่งไหลไม่โดนขา
Made good contact there with the header, and on the ball goes.
โอ้โห เสมอนะครับ
Final whistle, and it's finished level here.
แม่งเอ้ย
Ladies and gentlemen, for your own safety and security, there'll be
โอ้โห
Good game right to the last,
fifteen minutes below.
ก็ เสมอไปศูนย์ศูนย์นะครับ
right to the last kick of the ball, an even contest.
สำหรับเกมของ เอ่อเมลเบิร์นซิตี้
Yeah, I think so. And uh, both
ครับพบกับอดิ เลด
sides will go home fairly happy with a lot, I think.
ยูไนเต็ด ก็เต็มที่ครับเสมอครับ
So it's full time with the final score one all.
โอ้ยก็เดี๋ยวเรามาชม
I leave you with the full match highlights,
ไฮ ไลท์ของเกมการ
and until next time,
แข่งขันครั้งนี้แล้วกัน
I've been Jeff Stelling. See you soon.
ยังไงเดี๋ยวผมฝากคลิป FIFA สิบห้า A-League นะครับ การแข่งขันเออเป็นการพบกันระหว่างเออเมลเบิร์นซิตี้ กับอดิเลดยูไนเต็ดนะครับ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันโอกาสหน้าครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ subscribe ด้วยครับ สวัสดีครับ
What a goal! What a good way to score!